ยังไม่จบอีกเหรอคู่รักอดีตคู่ร้างคู่นี้เนี่ย
คุณผู้ชมจำได้ไหมคะหลังจากที่ร็อกเกอร์อารมณ์ร้อนเสกโลโซเนี่ยนะคะที่ตั้งโต๊ะแถลงถึงกรณีที่ทำร้ายสาวทอมบีเนี่ยนะคะสาวคนสนิทของอดีตภรรยาเนี่ยแหละตอนนี้เนี่ยนะคะสาวกานต์วิภากรก็จูงมือน้องสาวสาวเก๋วิรังรองแสงสายพิมพ์เนี่ยมาพูดบ้างนะคะเพราะว่าเธออยู่ในเหตุการณ์เรื่องนี้น้องสาวอยู่ในเหตุการณ์เรื่องราวเป็นอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมพี่ริชาโดยคุณเก๋น้องสาวคุณกานต์เนี่ยนะคะอยู่ในเหตุการณ์และเป็นผู้ที่ถ่ายภาพในวันดังกล่าวบอกนะคะว่าหลังจากที่ดูหนังกับ ทอมบีเนี่ยแหละและน้องกวางลูกสาวคุณเสกเนี่ยนะคะก็บังเอิญเจอกับคุณเสกพอดีเลยไปปะกันคุณเสกก็เข้ามากอดลูกสาวและทำร้ายทอมบีทันทีค่ะพร้อมผู้ติดตามอีก3คนนะคะที่มาจับทอมบีให้คุณเสกทำร้ายต่อคือจับทอมมาแล้วก็แบบอึอะอิหรือเปล่าไง
แล้วไงต่อ โอ้โห แล้วตัวน้องสาวคุณกานต์คุณเก๋เนี่ยถูกทำร้ายด้วยไหมคะ
แถมตัวคุณเก๋เองนะคะยังถูกทำร้ายด้วยการปิดประตูรถใส่เนี่ยทำให้แขนเนี่ยเขียวช้ำเลยนะ
โอ้โห
ตามภาพที่เธอเคยได้นำมาแสดงให้ดูเนี่ยนะคะซึ่งเธอเนี่ยก็ได้นำกล้องวงจรปิดจากห้างเนี่ยไปแจ้งความที่สน.ลาดพร้าวเรียบร้อยใน3ข้อหาก็คือร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ได้รับบาดเจ็บทำร้ายร่างกายให้ได้รับบาดเจ็บทั้งร่างกายและจิตใจและข่มขู่โดยการขู่เข็นค่ะซึ่งตอนนี้นะคะพี่ทิชาเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะกำลังเรียกตัวมารับทราบข้อกล่าวหาเธอยอมรับนะว่ากลัวมากจึงได้ไปแจ้งความไว้เพราะว่าคุณเสกมีการขู่ฆ่าด้วย
ค่ะ โอ้โหส่วนอดีตภรรยาอย่างกานต์วิภากรยืนยันนะคะว่าบีสาวหล่อคนสนิทไม่เคยมาต่อว่าพ่อแม่ของคุณเสกโลโซเลยอันนี้คุณกานต์บอกแบบนี้ใช่ไหม
ใช่นะคะคือเธอก็ยืนยันแหละเพราะว่าคุณเสกก็บอกไปว่าโอ้โหโมโหไงที่ทำร้ายเนี่ยเพราะว่ามาด่าพ่อล่อแม่กันเนี่ยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงสาวทอมบีเนี่ยคุณเสกเข้าใจว่าเป็นแอดมินเพจแอนตี้เสกโลโซซึ่งนะคะคุณกาเนี่ยก็บอกเลยว่าแหมคุณบีเนี่ยไม่ได้เป็นแอดมินเพจแอนตี้เสกโลโซน่าจะเป็นการเข้าใจผิดแล้วตอนนี้เนี่ยนะคะเธอบอกเลยว่าสงสารลูกสาวมากเพราะตกใจในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งจะพาไปพบจิตแพทย์เพราะว่ามีอาการซึมเศร้าทั้งคุณเก๋และคุณการยังบอกอีกด้วยนะคะว่าคุณเสกเนี่ยเปลี่ยนไปมาก
ค่ะ
คือไม่เหมือนคนเดิมที่เคยรู้จักเธอก็บอกด้วยนะว่าไม่รู้ว่าจะกลับไปใช้ยาเสพติดอีกหรือไม่
โอ้โห
นะคะแล้วบอกว่าแต่น่าจะได้เข้ารับการบำบัดมากกว่านี้ก่อนนะลองไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของทั้งคู่กันค่ะ
พี่เสกเขาเข้ามากอดน้องกวางทีนึงแล้วก็ตบบีเลยก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วก็ตีตีตีตบชกจนบีล้ม ไป แล้วก็กาดของเขาก็เอาบีขึ้นมาให้พี่เสกชกต่อไปอีกตัวพี่ก็เปิดประตูรถของพี่ออกมาเพื่อจะโยนโทรศัพท์กับกระเป๋าสะพายเนี่ยเข้าไปในรถเพราะจะไปช่วยบี ใช่ไหมคะพี่เสกก็เลยเดินมาแล้วก็เอาประตูรถเนี่ยจับมากระแทกแขนพี่ทีหนึ่งแล้วน้องกวางเขาก็ห้ามมีเสียงกวางห้ามอยู่ตลอดเวลา พ่ออย่าพ่ออย่าอะไรเงี้ยแล้วก็ร้องไห้กวางน่าสงสารมาก พี่ก็อยากจะบอกว่าพี่รักเขามากกว่าที่พวกแฟนคลับรักอีก เพราะพี่ก็จำสิ่งดีๆของเขา พี่20 กว่าปีนะพี่เป็นญาติกันนะพี่ก็คิดว่าเขาพูดไปเพราะเขาจะต้องไม่ปกติแน่ๆเพราะเสกคนเดิมอ่ะเขาดีรักลูกรักเมียไม่ได้เป็นแบบนี้
ที่พี่เสกเขาอ้างบอกว่าที่เขาทำอย่างนั้นเพราะว่าบีด่าแม่เขาอันนี้พี่ยืนยันว่าบีไม่เคยด่าพ่อแม่ของพี่เสก คนที่เขาด่าคือหมายถึงว่าเขาด่ากันแฟนคลับกับแฟนคลับด่ากันเองอะค่ะ แล้วที่พี่เสกคิดว่าบีด่าแม่ของเขาเนี่ยคือให้เขาแคปมาหลักฐานน่ะ และคือเขาคิดว่าบีเป็นแอดมินเพจแอนตี้เสกโลโซซึ่งจริงๆแล้วคือไม่ใช่บีไม่ได้เกี่ยวอันนี้เขาใช้สารเตี้ยตัดสินคนอื่นโดยที่ตัวเองเนี่ยเข้าใจผิดไปเอง มันเกิดจากการเข้าใจผิดหรือเขาเกลียดคนรอบข้างพี่อันนี้พี่ไม่ทราบนะคะตอนหย่ามีข้อตกลงว่าห้ามยุ่งเกี่ยวกันและกันแม้กระทั่งโพสต์เฟซก็ห้ามแต่เนี่ยไม่ใช่โพสต์เฟซนี่เขามากระทืบบีเลย อันนี้คือเขาผิดข้อตกลงในการหย่าละเพราะว่าเขาเห็นกับตาเขาก็รู้อยู่แล้วบีเป็นยังไงพฤติกรรมยังไงกับเขากับแม่เขาแล้วก็พ่อเขาทำพฤติกรรมยังไงกับแม่เขากับคนอื่นๆกวางเขาก็ตัดสินเองได้ค่ะ
หลายคนสงสัยว่าทำไมคุณกานต์วิภากรยังใช้นามสกุลเดิมของหนุ่มเสกอยู่
อ่ะเธอก็บอกว่าเธอไม่มีเวลาที่จะไปเปลี่ยนนามสกุลหรอกเพราะว่าถึงแม้จะหย่ากันแล้วเนี่ยตอนนี้เธอก็ยังดูแลลูกๆเธอบอกว่ามันก็เป็นเรื่องที่หนักเหมือนกัน
ยังวุ่นๆอยู่เนาะ
ยังวุ่นๆอยู่แต่ว่าคุณผู้ชมจับตามองค่ะกรณีเรื่องนี้เนี่ยยังไม่จบสิ้นหรอกนะคะเดี๋ยวลองดูว่าคุณเสกจะออกมายังไงเพราะว่าตามข่าวก็บอกว่าทางด้านคุณกานต์เนี่ยนะคะคือเหมือนคิดว่าคุณเสกอาจจะกลับไปใช้ยานี่อาจจะเป็นการฟ้องร้องกันต่อหรือเปล่าก็ต้องติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะมหากาพย์เลยจริงๆ